เรารู้ว่า E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองนั้นหมายถึงอะไร แต่เราไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าหลักการเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทำไม M ทำไม E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองนี้จึงมีประโยชน์มากมายมหาศาล ความรู้เหล่านี้มีประโยชน์มากมายมหาศาลอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ที่อยู่เบื้องหลังของ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองนี้นะครับ เมื่อเราพิจารณาจากอนุภาคมูลฐานนี้ เราสามารถที่จะเขียนเป็นสมการได้ดังนี้นะครับ x เท่ากับวงเล็บ e เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง วงเล็บเท่ากับ x x ตัวแรกนี้หมายถึงจุดเริ่มต้นที่มีศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่นิวเคลียสนะครับ ส่วน เอ็ม ซี ยกกำลังสองนั้นก็คือโปรตอนกับนิวตรอน และสิ่งที่อยู่นอกวงเล็บ x ตัวสุดท้ายนี้ก็คืออิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ นี่คือความหมายของฐานสี่ตำแหน่ง ซึ่งประกอบไปด้วยจุดเริ่มต้นการแบ่งนะครับ แบ่งมาเป็น เอ็ม ซี นี้และการรวมนะครับ นี่คือความหมายของฐานสี่ตำแหน่ง ส่วน E นั้นก็คือพลังงาน ถ้าปราศจากพลังงานมันจะไม่มีกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ใดๆเลย ดังนั้นความหมายที่แท้จริงของอนุภาคมูลฐานนี้ก็คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ เพราะว่ามันเกิดขึ้นมันดำรงอยู่และมันทวีคูณ ดังนั้นการสร้างสรรค์จึงเกิดขึ้น ถ้าหากเราพิจารณาจากประเด็นง่ายๆเหล่านี้ เราสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวของชีวิตของเราว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน ในอดีตเราเข้าใจแค่ว่า E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองเท่านั้น แต่เราไม่เข้าใจหลักการแห่งการสร้างสรรค์ที่ได้สร้างอะตอมนี้ขึ้นมา ดังนั้นถ้าหากมนุษยชาติรู้ความจริงในประเด็นเหล่านี้แล้ว สันติสุขและสันติภาพจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง มนุษยชาติจะมีความเข้าใจเรื่องราวของชีวิตของเราที่เสมอกันนะครับ ถ้าหากเราพิจารณาฐานสี่ตำแหน่งนี้ก็จะประกอบไปด้วยจุดเริ่มต้นการแบ่งและการรวมนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นก็คือ x ตัวนี้ ส่วนผลรวมก็คือ x ตัวสุดท้ายนี้นะครับ มันมี x ตัวใหญ่กับ x ตัวเล็กนี้ และ เอ็ม ซี ยกกำลังสองก็คือกระบวนการ ก็คือลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ที่ทำให้เกิดกระบวนการ และมีพลังงานที่ถูกควบคุมจาก x ตัวแรกนี้ เพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการและทำให้เกิดผลลัพธ์ นี่คือความหมายของฐานสี่ตำแหน่ง เรามาเรียนรู้หลักการเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่า จุดเริ่มต้นคือบรรพบุรุษแบ่งออกมาเป็นพ่อกับแม่นี้ เมื่อพ่อแม่ผสมสายเลือดเข้าด้วยกันก็กลายเป็นลูก นี่คือ ฐานสี่ตำแหน่งที่ทำให้เราเกิดมา เราสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะอธิบายได้โดยสมการเดียวกัน ดังนั้นสมการ x เท่ากับวงเล็บ e เท่ากับ mc ยกกำลังสองเท่ากับวงเล็บ x นี้ จึงเป็นหลักการการสร้างสรรค์นะครับ ที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งโดยผ่านฐานสี่ตำแหน่งนี้ ไม่ว่าสิ่งต่างๆ ทั้งหลายก็ล้วนเกิดขึ้นจากฐานสี่ตำแหน่งนี้ทั้งสิ้น ซึ่งเราได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คือความหมายของหลักการการสร้างสรรค์ มนุษยชาติจะต้องเข้าใจหลักการการสร้างสรรค์นะครับ ถ้าหากเราพิจารณาจากตัวเลขเหล่านี้ ก็จะปรากฏว่าเมื่อมันยกกำลังสองถึง สี่สิบ ครั้งนั้น จะประกอบไปด้วยบรรพบุรุษของเรามากมายมหาศาล นะครับ นับเป็นแสนล้านคนเลยทีเดียว ข้อเท็จจริงเหล่านี้สามารถที่จะพิสูจน์ได้โดยผ่านตัวเลขเหล่านี้ โดยผ่านสมการเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ไม่เคยถูกเข้าใจนะครับ มนุษยชาติไม่เคยรู้เรื่องราวเหล่านี้เลยนะครับ ดังนั้นปัญหาต่างๆจึงเกิดขึ้นจึงมีข้อถกเถียงมากมายระหว่างมนุษยชาติ ถ้าหากเราเข้าใจความจริงเหล่านี้ เสมอกันมนุษยชาติจะ ร่วมกันสร้างความสามัคคีปองดองให้เกิดขึ้นอย่างเป็นแก่นสารนะครับ ภาพนี้นะครับช่วยยืนยันให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่า เราทุกคนนั้นมาจากคนสองคนนะครับ คนสองคนนี้มาจากคนสี่คน คนสี่คนมาจากคนแปดคนนะครับ คนแปดคนมาจากคนสิบหกคน และคนสิบหกคนก็มาจากคนสามสิบสองคน หมายความว่าเมื่อเรานับย้อนกลับไปจะปรากฏว่ามันมีพ่อแม่มากมายมหาศาล เมื่อเราย้อนกลับไปถึงสี่สิบจิ๋วคนนั้นก็จะมีบรรพบุรุษนับเป็นแสนล้านคน เรื่องราวเหล่านี้คือข้อเท็จจริงที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้โดยผ่านสมการเหล่านี้นะครับ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมชายและหญิงจึงรักซึ่งกันและกัน แท้จริงแล้วความรักของชายและหญิงนั้นเกิดขึ้นตามกระบวนการที่ขับเคลื่อนโดยหลักการ เราจะต้องเข้าใจถึงประเด็นง่ายๆเหล่านี้ สิ่งที่เป็นปกติจะต้องเกิดขึ้นระหว่างมนุษยชาติ สิ่งที่ผิดปกติทั้งหลาย จะได้รับการแก้ไขเมื่อมนุษยชาติเข้าใจความหมายที่แท้จริงของชีวิต และร่วมกันหันมา สนับสนุนข้อเท็จจริงเหล่านี้ เมื่อทุกคนเข้าใจความหมายของชีวิตอย่างแท้จริงแล้ว ทุกคนก็จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและแม่นยำ ซึ่งไม่ถูกลุกลานโดยอำนาจที่ชั่วร้ายใดๆ มนุษยชาติจะต้องเข้าใจประเด็นเหล่านี้นะครับ การที่เราเข้าใจประเด็นเหล่านี้ มันจะทำให้เราเข้าใจความหมายของชีวิตที่เป็นเรื่องราวเดียวกัน เมื่อมนุษยชาติเข้าใจความหมายของชีวิตว่ามันเป็นเรื่องราวเดียวกัน เราก็จะสามัคคีปองดองกันอย่างแท้จริง ขอบคุณมากนะครับ ช่องของเราชื่อ Understand Point นะครับ ลองไปเปิดดูนะครับในแพลตฟอร์มต่างๆ พิมพ์คำว่า Understand Point และท่านจะได้รู้เรื่องราวเหล่านี้อย่างเสมอกัน